ไข่ระเบิด
มันระเบิดได้ไงอ่ะ
<coughs> น่าจะรัด
โอ้ย
นี่เรากำลังล้างไข่เพราะว่าไข่มันเปิดอ่าไข่ที่แตกนะครับ
เรียบร้อย ใช่เดี๋ยวเชื้อรามันจะขึ้น
เออ
มันจะเป็นราราของไข่เลยนะ
อ่า
เป็นสีเขียวๆ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
อืม ล้าง
ล้างอะไร
ไข่แตก
อะไร
พี่หมูทำ
พ่ออะไรแม่อะไร
พ่อโมชิโน่ซันไฟแม่ไทเกอร์แพทตินัมซันไฟ
พี่หมูขายได้ตัวเป็นแสน
ตัวตัวนี้แหละไข่ใบนี้แหละเฟิร์สดูได้ของ
นะตัวเปิดยัง
เบอร์เฟิร์ส
ซีรีส์แตกไปแล้ว
โอ้
พี่พี่ขอโทษ
ไม่ไม่ ล้างใช่ไหมพี่หมูเอาสำลีเช็ดให้แห้ง
อืม
พ่องูว่าไงพ่องู
เสียใจมาก
นี่นะครับ
แล้วก็บิด
เราจะได้รู้ตำแหน่ง ด้านบนของไข่
หมุน
ไอ้ก้าหมุนหมุนเลย
อันนี้ก็ นี่ก็หมุน
แตกป๊อก
หมุนบิดอ่านั่นแหละ
ประเมินค่าไม่ได้พี่
ที่หลังอย่าเรียกกูมาอีกนะ
ข้าวฟู
ไข่งูที่ผมเก็บวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดอ่ายี่สิบห้าฟองนะครับ ดียี่สิบสามเสียหนึ่งคือสลักหนึ่งนะครับแล้วแล้วมันแตกนะครับแตกโดยที่เราก็ยังไม่รู้นะว่าพี่ทำแตกหรืองูมันทำแตกทำง่ายๆเนี่ยอุ้ย
พี่พี่ทำแตก
พี่ทำแตก
พี่ทำแตกเลยพี่
ทำแตกได้ไงอ่ะ
พี่ทำแตก
พี่ทำแตกแหละ
ใช่
งู
แตกหนึ่งเลย
งูมันบอก
แตกหนึ่ง
เออแตกหนึ่ง